ผักตั้งโอ ผักพื้นบ้านที่หน้าตาเรียบง่าย และหลายคนคุ้นเคยจากในต้มจืด แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังกลิ่นหอมของมันนั้น แฝงไปด้วยประโยชน์ต่อสุขภาพแบบล้นๆ ในคลิปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 3 สรรพคุณของตั้งโอที่ดีต่อสุขภาพของเรากันนะครับ ตั้งโอ หรือที่คนจีนเรียกว่าขึ้นฉ่ายจีน มีฤทธิ์เย็น ตามหลักแพทย์แผนไทย ช่วยในการขับลม แก้จุกเสียดแน่นท้อง และลดอาการท้องอืดได้ดีมาก โดยเฉพาะกับคนที่มักมีลมในท้อง หรือรู้สึกไม่สบายท้อง หลังอาหารควรรับประทานมากเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เส้นใยในผักตั้งโอยังช่วยลดการอักเสบในลำไส้ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยล้างพิษในร่างกายได้ด้วย จึงเหมาะมากครับกับคนที่อยากดูแลลำไส้ ตับหรือระบบย่อยแบบอ่อนโยน ถ้าใครกำลังลดน้ำหนัก ตั้งโอถือเป็นตัวช่วยที่ดีครับ เพราะแคลอรี่ต่ำ เส้นใยสูง ช่วยให้อิ่มนาน และไม่อืด วิธีนำไปใช้ก็ง่ายมากๆ จะใส่ในต้มจืด ซุปหมูสับ ไข่ตุ๋น หรือจะเอาไปผัดกับเต้าหู้ก็หอมฟุ้ง บางบ้านยังเอาไปกินสดกับน้ำพริกด้วยนะครับ ผักตั้งโอไม่ได้แค่ทำให้อาหารหอมอร่อย แต่มันคือสมุนไพรเบาๆที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้อย่างนุ่มนวล ลองเปิดใจ ให้ผักธรรมดาธรรมดาอย่างตั้งโอดูนะครับ คุณอาจค้นพบว่า สุขภาพดีเริ่มได้จากสิ่งใกล้ตัว คุณผู้ชมลองใช้ตั้งโอใส่ในส่วนผสมของเมนูถัดไป ของคุณที่ต้องใช้มาดูสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสมุนไพรไทยนี่แหละ คือของจริงในเรื่องการดูแลสุขภาพครับผม และถ้าอยากรู้จักสมุนไพรไทยมากกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา FoodtoLover เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรักวัตถุดิบไทยมากขึ้นทุกวันครับ